สัตว์ที่มันฆ่าชีวิตคนได้มากที่สุดในโลกเนี่ยจะเป็นตัวอะไรกันนะส่วนดอกไม้ที่มันเหม็นที่สุดในโลกเนี่ยมันจะเหม็นขนาดไหนกันนะแล้วทำไมน้ำทะเลเนี่ยมันถึงเป็นสีฟ้ากันเนาะแล้วทำไม tv เนี่ยมันต้องมีในโลกด้วยนะว่าเดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบมาเล่าให้ฟังกันดีไหม Aricano ก็กราบมาแล้วนะครับกับช่องคนเหงา Aricano ผมเจมส์ Aricano นะฮะ <laughs> ก็กราบไปแล้วนะครับวันนี้ กับรายการมันเป็นยังไง รายการที่จะมาค้นหาทุกๆอย่างที่คุณอยากรู้นะฮะว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะจ๊ะอือหือส่วนใครที่มีคำถามอยากถามก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาหาให้แต่ว่ารอนานหน่อยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องทวงนะครับและก็ไม่ต้องถามซ้ำด้วยนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ผมเนี่ยหาคำถามได้ลำบากมากขึ้นเลยใจเย็นๆนะฮะรอก่อนนะครับผมส่วนใครนะครับที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ให้ผมเนี่ยก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะไปทักชันเลยล่ะไปเรื่องแรกของวันนี้กันเลยนี่ฟ้า เรื่องแรกของวันนี้นะฮะมีบุคคลขี้สงสัยคนแรกเนี่ยเขาได้ถามมาว่าพี่ครับขอสัตว์ที่โหดที่สุดในโลกหน่อยครับโอ้โหสัตว์นี่ก็เขียนผิดนะฮะอันนี้มันสัตว์แบบสัตว์หยาบแล้วล่ะฮะ สัตว์ที่มันโหดที่สุดในโลกเลยเหรอครับผมมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรเป็นที่วัดนะครับว่าสัตว์ชนิดไหนเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่โหดที่สุดในโลกอะงั้นเอาเป็นแบบว่าสัตว์ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดดีกว่าเออเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลกใช่ปะล่ะงั้นเราก็มาดูว่าสัตว์ชนิดไหนเนี่ยมันฆ่าชีวิตมนุษย์ได้มากที่สุดในโลกกันดีกว่าเออเออเออเอามาสามอันดับเหมือนเดิมนะจ๊ะอันดับที่สามนะครับผมกับสิ่งมีชีวิตที่ฆ่ามนุษย์ได้มากที่สุดในโลกก็คืองูซึ่งเจ้างูเนี่ยนะฮะฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากถึง หนึ่งแสน คนต่อปีเลยเว้ยเออโดยเฉลี่ยเราก็น่าจะรู้ดีเลยนะครับว่างูเนี่ยมันเป็นสัตว์มีพิษที่อันตรายมากขนาดไหนอะเรียกได้ว่าถ้าเราโดนกัดเนี่ยนะฮะมันมีความอันตรายต่อชีวิตสูงมากๆเลยเว้ยยิ่งถ้าถูกงูบางชนิดกัดเนี่ยที่มันเป็นงูแบบมีพิษมากๆอะอย่างเช่นงูทะเลงูน้ำตาลตะวันออกหรือว่างูทับสมิงคลานเนี่ยนะฮะถ้าถูกงูพวกนี้กัดเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าโอกาสรอดชีวิตกลับมาเนี่ยยากมากๆเลยนะเว้ยเออแล้วก็มาอันดับที่สองสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ฆ่ามนุษย์ได้มากที่สุดในโลกก็คือมนุษย์นี่แหละฮะ มนุษย์เราเนี่ยฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยปีละตกประมาณ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน คนต่อปีเลยนะเว้ยเออก็คือจากรายงานจากสำนักงานสหประชาชาติเนี่ยนะฮะมีคดีฆาตกรรมนะครับผมรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน คดีต่อปีเลยเว้ยเอออันนี้คือตัวเลขในปี สองห้าห้าห้า นะก็คือตัวเลขมันจะประมาณนี้ทั้งหมดแหละครับเรียกได้ว่าถ้าโดนงูกัดเนี่ยมันจะมีโอกาสรอดใช่ปะล่ะแต่ถ้าโดนมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยจ้องจะเอาชีวิตเนี่ยนะฮะโอกาสรอดเนี่ยแทบไม่มีเลยเว้ยเออแล้วก็มาอันดับที่หนึ่งนะครับผมสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มันฆ่าคนได้มากที่สุดในโลกก็คือยุง ก็คือเจ้ายุงเนี่ยนะฮะฆ่าชีวิตมนุษย์เราเนี่ยไปมากถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น คนต่อปีเลยนะเว้ยโดยประมาณนะเออก็คือเจ้ายุงเนี่ยนะฮะมันเป็นพาหะนำไวรัสชั้นดีเลยนะเว้ยอย่างเช่นพวกแบบไข้มาลาเรียหรือไข้เลือดออกเนี่ยซึ่งแค่สองโรคนี้เนี่ยนะฮะก็ทำให้มนุษย์เนี่ยเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากเลยเว้ยต่อปีอ่ะแถมมันยังมีโรคย่อยๆอีกนะเว้ยที่ยุงเนี่ยเป็นพาหะนำโรคอ่ะก็คือพวกแบบโรคเท้าช้างไข้ปวดข้อยุงลายหรือแบบไข้สมองอักเสบอ่ะเป็นต้นนะเป็นต้นซึ่งมันยังมีอีกหลายโรคเลยเว้ยที่ยุงเนี่ยเป็นพาหะนำโรคอ่ะมันเลยทำให้เจ้ายุงเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดสำหรับมนุษย์เลยเว้ยเออและเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฆ่ามนุษย์ไปมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะฮะก็นั่นแหละนะครับผมสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มันฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากที่สุดในโลกนะจ๊ะโหเรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กๆอะแต่ความโหดของมันเนี่ยสุดยอดไปเลยเว้ยเพราะว่าสิ่งที่มันพามาด้วยเนี่ยแม่งโหแต่ละไข้ <laughs> ไปเรื่องต่อไปกันดีฟ้า เรื่องต่อมานะฮะมีบุคคลขี้สงสัยคนที่สองของนี้เนี่ยนะครับเขาได้ถามมาว่าดอกไม้ที่เหม็นที่สุดในโลกคือดอกอะไรครับอ่าดอกไม้ที่มันเหม็นที่สุดในโลกใช่ไหมฮะซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปลองหาข้อมูลมาแล้วเว้ยเออดอกไม้ที่มันเหม็นที่สุดในโลกเนี่ยนะครับผมก็คือดอกไททันอารัมหรือดอกซากศพอ่ะเออมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า Amorphophallus titanum เป็นดอกไม้ที่ขึ้นชื่อว่ามีกลิ่นที่เหม็นที่สุดในโลกเลยเว้ยเหม็นขนาดไหนเหม็นขนาดที่ว่าเป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่นของซากศพอ่ะของสิ่งมีชีวิตต่างๆอ่ะมารวมกันเว้ยเหม็นไหมล่ะมึงไม่อยากจะคิดถึงกลิ่นเลยอ่ะโอ้โหแค่หนูตายบนหลังคานะผมยังแบบโอ้โหไม่ไหวอ่ะ <laughs> ต้องรีบเอามันเนี่ยออกไปทิ้งใช่ไหมล่ะแล้วนี่คือแบบกลิ่นของซากศพที่รวมกันอ่ะมันจะขนาดไหนวะน่ะ ซึ่งถ้ามนุษย์เนี่ยไปดมดอกไม้ดอกนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ว่าเหม็นแหละฮะแต่สำหรับพวกแมลงเนี่ยที่กินของเน่านะจำพวกแบบแมลงวันอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นของดอกไม้ดอกนี้นี่นะฮะเรียกได้ว่าหอมอย่างกับดอกลาเวนเดอร์เลยเว้ยเออ <laughs> สำหรับพวกแบบแมลงวันพวกแบบแมลงที่มันกินของเน่านะเออมันได้กลิ่นเจ้าดอกเนี่ยแบบมันหอมมากๆเลยเว้ยก็คือเจ้าดอกซากศพเนี่ยนะฮะมันจะใช้พวกแมลงเนี่ยแหละครับผมในการผสมเกสรของมันเองเว้ยเออแถมเจ้าดอกเนี่ยมันเป็นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะเว้ยโดยขนาดของมันเนี่ยนะฮะมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรเว้ยแล้วเส้นรอบวงของมันเนี่ยนะฮะวัดแล้วอ่ะเวลามันบานเต็มที่นะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรเว้ยเรียกได้ว่าโคตรใหญ่อะประมาณแบบว่าเด็กป สี่ ป ห้า ได้อะเออเออเออซึ่งเจ้าดอกซากศพเนี่ยมันมีในประเทศไทยด้วยนะเว้ยอยู่ที่สวนนงนุชนะนะใครอยากไปดูก็ไปดูได้นะครับผมที่สวนนงนุชพัทยาเนี่ยแหละครับผมเออก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับดอกไม้ที่มันเหม็นที่สุดในโลกนะจ๊ะไปเรื่องต่อไปกันดีฟ้า เรื่องต่อมาอีกแล้วนะฮะมีบุคคลขี้สงสัยคนที่สามคนนี้เนี่ยเขาได้ถามมาว่าทำไมน้ำทะเลถึงเป็นสีฟ้าหน่อยครับอ่าทำไมน้ำทะเลเนี่ยมันถึงเป็นสีฟ้าใช่ไหมฮะมันจะเป็นแบบว่าหลักการหน่อยนะกลัวจะเบื่อกันว่ะเออ <laughs> ก็คืออย่างนี้นะฮะน้ำทะเลเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราเนี่ยไปตักมันขึ้นมามันจะเป็นออกไปว่าสีใสๆขุ่นๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเวลาเรามองทะเลเนี่ยจากฝั่งชายหาดใช่ปะล่ะเราก็จะมองเห็นทะเลว่ามันเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือเป็นสีฟ้าหรือเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทะเลเนี่ยที่เรามองเป็นสีฟ้าเนี่ยเพราะว่าแสงแหละฮะแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยเวลามันตกกระทบสู่พื้นน้ำอ่ะซึ่งพอเวลาแสงจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมฮะกระทบลงสู่น้ำทะเลเนี่ยมันจะเกิดการกระเจิงของแสงเว้ยเออเมื่อแสงเนี่ยนะฮะเดินทางมาตกกระทบแล้วอ่ะแสงบางส่วนเนี่ยนะฮะมันก็จะผ่านไปในน้ำอ่ะแล้วก็เกิดการหักเหของแสงต่างๆนานาแหละฮะตามมุมตามองศาที่มันแบบตกกระทบลงมาแล้วก็แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าสีขาวหรือแบบสีออกส้มๆเหลืองๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะแสงของพระอาทิตย์เนี่ยมันมีเจ็ดสีรวมกันนะเว้ยเออเห็นได้ง่ายๆคือแบบสายรุ้งอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละมันคือแสงทั้งเจ็ดสีรวมกันแหละฮะและเนื่องจากแสงที่มีความยาวคลื่นสั้นเนี่ยนะฮะมันจะเป็นแสงจำพวกสีฟ้าหรือสีน้ำเงินอ่ะมันจะเกิดการกระเจิงในน้ำได้ดีที่สุดด้วยไอ้เจ้าแสงสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะมันจึงทำให้เราเนี่ยเห็นน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเว้ยเออก็คือแสงความยาวคลื่นสั้นเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินเว้ยและพอมันตกกระทบสู่น้ำเนี่ยนะฮะไอ้เจ้าแสงความยาวคลื่นสั้นเนี่ยมันกระเจิงในน้ำได้ดีที่สุดเว้ยเราเลยเห็นน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเว้ยเออ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มบ้างสีฟ้าบ้างหรือสีเขียวจนไปถึงสีแดงเนี่ยนะฮะซึ่งสีของน้ำทะเลเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับความลึกของน้ำทะเลเลยแหละฮะยิ่งน้ำทะเลลึกมากสีน้ำทะเลเนี่ยมันก็จะเป็นออกสีน้ำเงินเข้มมากเว้ยส่วนน้ำทะเลที่มันมีความตื้นนี่แหละฮะเราก็จะเห็นน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีฟ้าเว้ยแต่ถ้าในน้ำทะเลเนี่ยมันมีพวกแบบว่าแพลงก์ตอนหรือพืชเนี่ยเป็นจำนวนมากเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเห็นน้ำทะเลเป็นสีเขียวหรือเป็นสีแดงได้เว้ยมันขึ้นอยู่กับแพลงก์ตอนในน้ำนะนะเออเออว่ามันจะเป็นสีอะไรก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับทำไมน้ำทะเลถึงเป็นสีฟ้านะจ๊ะไปเรื่องสุดท้ายท้ายสุดดีฟ้า เรื่องสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะจ๊ะมีบุคคลขี้สงสัยคนสุดท้ายเนี่ยเขาได้ถามมาว่าทำไม tv ถึงต้องมีในโลกด้วยครับพี่อืม tv เนี่ยมันก็คือสิ่ง entertain ของมนุษย์แหละฮะไม่ต่างจากพวกเกมหรือแบบเพลงอ่ะที่ทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินแล้วแบบมีแบบความสุขในการใช้ชีวิตประมาณนั้นนะนะมีความบันเทิงอะไรอย่างนั้นนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะก่อนที่มันจะมี tv เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่จำเป็นหรอกฮะแต่พอสิ่งที่มันเกิดมาแล้วเนี่ยแล้วมันเข้าท่าและแบบคนส่วนมากเนี่ยเขาชอบนะมันจึงกลายเป็นสิ่งของที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งเว้ยเรียกง่ายๆเหมือนกับโทรศัพท์เราอย่างเงี้ยเออใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราเนี่ยใช้เล่นเกมดูหนังดู YouTube มันก็เลยกลายเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเว้ยซึ่งยุคก่อน tv เนี่ยมันก็จะเป็นวิทยุใช่ปะล่ะซึ่งยุคนั้นเนี่ยวิทยุมันก็จำเป็นเหมือนกันเว้ยแล้วพอเกิด tv ขึ้นมาเนี่ย tv เนี่ยมันก็เลยไปแทนวิทยุเว้ยวิทยุก็เริ่มแบบว่าเริ่มเสื่อมความนิยมไป นะแต่ถ้าถามคำถามนี้นะในอนาคตนะ tv เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะเว้ยเพราะว่าอะอย่างทุกวันนี้นะทุกวันนี้เนี่ยแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย tv ก็ไม่จำเป็นแล้วอะซึ่งในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มันดีกว่าโทรศัพท์อะใช่ไหมในการดูสื่อต่างๆหรือฟังเพลงหรือดูหนังหรือดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมส่วนใหญ่นะผมนะก็ดูในโทรศัพท์เลยฮะ tv เนี่ยแทบไม่ได้แตะเลยเว้ยเออซึ่งจากคำถามเนี่ยเขาถามว่าทำไมเนี่ย tv มันต้องมีบนโลกใช่ไหมเอาง่ายๆนะฮะ tv เนี่ยมันมีเพื่อเอาไว้ entertain มนุษย์แหละฮะเออแบบดูหนังฟังเพลงดูข่าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเออแบบหาความสุขให้กับคนแหละฮะมันก็เปรียบเสมือนที่ผมบอกแหละเหมือนเกมเหมือนกับเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันคือสิ่ง entertain อย่างหนึ่งอะนะเออเออเออสำหรับบางคนเนี่ยนะฮะ tv เนี่ยตอนเนี้ยนะมันอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้เว้ยแบบว่าไม่ต้องมีบนโลกนี้ก็ได้อะเพราะว่าเรามีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวแล้วอะใช่ปะล่ะมันดูได้ทุกอย่างแล้วโทรศัพท์มันเนอะเออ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 เอาเป็นว่าสักประมาณอีกสิบถึงยี่สิบปีเนี่ยผมว่า tv อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้นะเออมันน่าจะมีสิ่งอื่นเนี่ยที่มันมาแทน tv เลยฮะแล้วแบบดีกว่า tv แบบอาจจะเป็นแบบเครื่องฉายสามมิติอะไรอย่างนี้ไปเลยนะเออในอนาคตเราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะมีอะไรมาแทน tv ได้นะเออก็ประมาณนั้นแหละฮะสำหรับทำไมบนโลกนี้เนี่ยมันต้องมี tv ก็คือเอาไว้ entertain คนเนี่ยแหละฮะมันไม่มีก็ได้เว้ยแต่มันมีก็ดีอ่ะเออเฮ้เข้าใจไหม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะเออถ้าคุณดูจบเนี่ยแสดงว่าคุณเหงาใช่ไหมผมว่าเหงาเหมือนกันเลยไปทำคลิปนี่แหละจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะฮะแล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับผมกับรายการมันเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะเออบ๊ายบายนะจ๊ะ <laughs>
Don't wanna hold back. Don't wanna hold back.